ในวันที่ควรจะเป็นฤดูหนาว แต่ฝนกลับตกต้อนรับในตอนเช้า เหมือนรู้ว่าวันนี้ คือวันที่ฝนในใจเราก็ตกอยู่เหมือนกัน มันจะมีบางวันที่เรามักมีคำถาม ว่าเราเกิดมาทำไม หรืออยู่ไปเพื่ออะไร บนอินเทอร์เน็ตมักมีคำสวยๆ ที่ใช้ไว้ปลอบประโลมเราเสมอ เพียงแค่กดค้นหา แต่คำพูดจริงๆ ที่มาจากภายในใจเรา มันคืออะไรกัน เวลาที่เรามีคำถามเกี่ยวกับอะไร แปลว่าสิ่งนั้นกำลังสั่นคลอนเราไหมนะ ตั้งแต่เล็กจนโต เรามักถูกกำหนดให้เป็นอะไรสักอย่าง ทั้งจากครอบครัว จากสังคม ผู้คนคาดหวังให้เราเป็นอะไรบางอย่าง จนถึงจุดหนึ่ง ที่เราไม่รู้ว่า ฉันเป็นใคร แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่ บางส่วนมันคงเป็นที่ความไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ที่ตื่นมาในแต่ละวัน ไม่รู้ว่าใครบ้างที่เป็นคนกำหนดคุณค่าของเรา เราโดนเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว รู้ตัวอีกที เราก็วางตาชั่งของตัวเรากับคนอื่นซะแล้ว มันก็เป็นแบบนี้แหละมนุษย์ หาทางยอมรับมัน แล้วไปต่อก็พอ อย่าคิดเยอะ บางคนกล่าว ไปต่อ ถึงจุดไหนกันนะ ไม่รู้เหมือนกัน ฉันตอบถึงสุดท้ายแล้ว ก็ไม่มีคำตอบหรอก ว่าเกิดมาทำไม หรืออยู่ไปเพื่ออะไร ถ้าวันนี้ยังคิดไม่ออก ยังไง เหนื่อยก็พักก่อน ออกไปเดินเล่น ไปผจญภัยเล็กๆ ไปหาอะไรกิน ไปดูผู้คน ถ้าไม่อยากเจอคน ก็ไปเล่นกับแมว ไปกอดต้นไม้
กอดต้นสนแล้วให้ต้นสนกอด
แล้วก็ มากอดตัวเองเบาๆ ขอบคุณนะ ที่ยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณนะ ที่เกิดมา สุขสันต์วันเกิด